ไปค่ะ จะพาบุกร้านไทยที่สาวอุดรอยู่นะคะ นี่ค่ะ ชื่อร้านเนาะค่ะเนาะ ไปข้างในกันเนาะค่ะเนาะ ว่าข้างในเพิ่นสิมีหยังแหน่ค่ะ ร้านไทยแถวที่สาวอุดรอยู่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวรอเจอกันข้างในนะคะ ปลาร้าพี่มายขวดละ 49 โครนนะคะ นี่ค่ะ ปลาร้านะคะ พี่น้องรู้ไหมคะว่านี่คืออะไรค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวแอนสิมาเปิดให้เบิ่งนะคะ แอนไม่รู้ว่า อุ๊ย เฮีย ไม่รู้ว่าลุงป้าน้าอาเอิ้นอะไรนะคะ แต่บ้านสาวอุดรว่าข้าวโพดเหนียวเด้นี่ เอิ้นว่าข้าวโพดเหนียวค่ะ กล่องนี้นี่ แอนซื้ออยู่สวีเดน ร้านไทยทั่วๆ ไปนั่นล่ะค่ะ เพิ่นขายราคาถูกถูกหมู่เจ้านี่ เบิ่งแอนสิหยิบออกมาจากกล่องนี้ให้ดูว่ามีกี่ห่อนะคะ หนึ่ง สอง ข้าวโพดเหนียวนี่กินอยู่ไสกะแซ่บหมู่เจ้า สาม สี่ ป๊าด หลายแท้ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้โห ได้แปดห่อ ห่อละสองฝักหมู่เจ้า แค่ 119 โครนเองหมู่เจ้าเอ้ย นี่แอนมักคักแท้เด้นี่ ข้าวโพด ข้าวเหนียวบ้านเฮาน่ะแหมค่ะ นี่ ว้าว มาแซ่บกันค่ะ ผลจากการดูคลิปของเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้นะคะ ไปพ้อคลิปพี่คนหนึ่งเพิ่นกินหมากทุเรียน อู้ย ฉันนอนบ่หลับอยู่หมดคืนหมู่เจ้า อยากกินทุเรียน ก็เลยไปตามหามา <laughs> ได้มาอีหลีค่ะ กล่องหนึ่งมันหมดแล้วค่ะ กล่องหนึ่งยังกล่องสุดท้าย ฉันดีใจ ฉันรีบคว้ามาเลยนะคะ แต่ว่าพูบ่ค่อยงามปานใดค่ะ บ่ค่อยสวยปานใด ออกสีนิ่มๆ แน่แล้วก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะความอยาก เฮาก็สิกินคือเก่านะคะเนาะ มาค่ะ แอนสิมาแกะให้เบิ่งนะคะ มาเบิ่งกันค่ะว่าเพิ่นสิแซ่บขนาดใดเนาะค่ะเนาะ มาลุยกันค่ะ วิถีของคนจะผอมนะคะ นี่ค่ะ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ได้อยู่นะคะ เบิ่งค่ะ สิกินให้เบิ่งว่ามันสิสมกับอยากบ่ ไปเห็นพี่แกกินอยู่ในช่องของแกน่ะ อุ๊ย เพิ่นกินเป็นตาแซ่บค่ะ เบิ่ง มาลองกันค่ะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเด้อค่ะเด้อ บางคนเพิ่นก็อาจสิบ่มักค่ะ น้องสาวของสาวอุดรทุกคนบ่กินเด้เนี่ย แซ่บ บ่อยากบอกว่าแซ่บคัก สิกินตอนใด สิกินอยู่สวีเดน สิกินอยู่เมืองไทย บอกได้คำเดียวว่าแซ่บค่ะ กินอยู่ในร้านเลยเด้นี่เบิ่ง เพราะว่าสาวอุดรยังบ่เปิดร้านค่ะ ถ้าได้กินหยังแซ่บๆ นี่ ผลนี่สิอยู่ ผู้ใดเป็นคือข่อยแน่ หมู่เจ้าเบิ่ง สิกัดดากบานฟังเนี่ย โอ้ย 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 บ่อยากพากย์ แซ่บโพดแซ่บโพโบ ติ๊ง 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 คำสุดท้าย